อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกียร์ฟูลเลอร์นะครับผมบังแสงให้นิดนึง อันนี้เกียร์ฟูลเลอร์หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี 10 speed แล้วก็ low กับ high จะอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวดีดเนาะ เราไม่แนะนำนะครับผมให้ดีดในขณะที่เหยียบคลัตช์นะครับผม เพราะว่า โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามช่อง KUM รถบรรทุกมือสองนะครับผมก็วันนี้เรามีสาระเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับผมหลายๆคนนะครับผมคอมเมนต์ว่าขอให้รีวิวเกียร์หน่อยวันนี้เราก็เลยยกเกียร์ฟูลเลอร์มานะครับผมเราไปหาข้อมูลนะครับผมสำหรับเกียร์ฟูลเลอร์มารีวิวแล้วก็มาบอกเทคนิคการใช้งานนะครับผมให้ผู้ชมได้ฟังนะครับผมวันนี้ที่เราจะรีวิวเกียร์ฟูลเลอร์เป็นรถ ฟูโซ่คันนี้ คันนี้เป็น Mitsubishi Fuso นะครับผม 380 แรงนะครับผมปี 58 เนาะก็ที่เราไปรับกันมา 7 พ่วงนะครับผมตอนนี้ เหลือแค่ 5 พ่วงแล้วนะครับผมถ้าใครสนใจอยู่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ 5 พ่วงนี้เนาะตอนนี้ที่จอดมี 3 นะครับผมอีก 2 คันนี้เก็บงานอยู่นะครับผมประมาณนี้เลยก็เดี๋ยว เราไปรับชมเทคนิคการใช้งานนะครับผมด้านบนกันเลยแต่ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันด้านบนนะครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่บนตัวรถของเจ้าฟูโซ่คันนี้แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกียร์กันเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเกียร์ฟูลเลอร์นะครับผมบังแสงให้นิดนึงอันนี้เกียร์ฟูลเลอร์หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผมก็จะมี 10 speed หลายๆคนคงจะงงว่าทำไมมี 10 speed ก็เพราะว่ามันมี1 low 1 high 2 low 2 high 3 low 3 high 4 low 4 high 5 low 5 high นี่ครับแล้วก็ low กับ high จะอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวดีดเนาะ ประมาณนี้เลยสำหรับหน้าตาเกียร์ฟูลเลอร์ส่วนการดีดนะครับผมการดีดก็คือเราต้องดีดไปก่อนเนาะ ดีดไปอย่างนี้ แล้วค่อยเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ปุ๊บ มันถึงจะเข้าเป็นเกียร์ high เนาะแล้วส่วนเราจะรู้ได้ไงเราก็จะมาดูตรง ไอตัวนี้นะครับผมนี่ ตรงเนี้ย ครับผมประมาณนี้จะเป็นเฟืองแล้วก็เป็นตัวขีดๆเนาะ อันนี้จะอยู่ที่เกียร์ high นะครับผมแต่เรา ดีดลงมา low การดีดลงมา low เราต้องยกคลัตช์ออกก่อนนะครับผม ยกคลัตช์ปุ๊บแล้วเราก็ดีดลงมาปุ๊บแล้วเราก็เหยียบคลัตช์ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เด้งมาที่อันนี้นะครับผมเฟืองเกียร์แล้วก็เป็น เหมือนลักษณะทางลาดชันนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าใครขับฟูโซ่อยู่แล้วหรือใครรู้จักอยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวผมลองดีด เป็น high นะ แล้วก็เหยียบคลัตช์ มันก็จะเด้งมาแล้วผมลองปรับมาเป็น low แล้วก็เหยียบคลัตช์ มันก็จะเด้งมาเป็นเกียร์ low นะครับผมประมาณนี้เนาะส่วน เราไม่แนะนำนะครับผมให้ดีดในขณะที่เหยียบคลัตช์นะครับผมเพราะว่า ลมมันจะย้อนขึ้นมาที่หัวเกียร์นะครับผมทำให้ซีลเกียร์มันรั่วนะครับผมลมมันจะไม่ไปที่ห้องเกียร์โดยตรงหรือไปห้องเกียร์ทั้งหมดนะครับผมมันจะย้อนขึ้นหัวเกียร์ ทำให้เกียร์มัน พังเร็วครับว่าง่ายๆเนาะประมาณนี้เวลาเหยียบเราก็ต้อง ดีดก่อนแล้วก็เหยียบก็คือยิงก่อนแล้วค่อยเหยียบครับผมภาษารถบรรทุกเขาเรียกกันเนาะยิงก่อนแล้วค่อยเหยียบประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกียร์ให้ชมคร่าวๆดูนะครับผมส่วนเกียร์หนึ่งนี่คือเราก็ดันไปทางซ้ายสุดเนาะแล้วก็ดึงลง ประมาณนี้จะเป็นเกียร์หนึ่งอันนี้1 low นะครับผม เวลาขับเราก็ออกตัวไปเลยออกตัวไปพอได้รอบปุ๊บ เราก็ ดีดรอเลย ดีดรอ ดีดรอ พอได้รอบแล้วครับผมเราดีดอันนี้รอเลยปุ๊บเป็น high รอเลยนะครับผมพอเราจะใส่เราก็แค่เหยียบคลัตช์นะครับผมปุ๊บมันก็จะเป็น1 high เรียบร้อยแล้วครับผมเราก็ยกคลัตช์เหมือนเราใส่เกียร์ปกติปุ๊บนี่มันก็จะเป็น1 high เราก็ขับไปพอจะใส่2นะครับผมเราดีดลงมาปุ๊บที่ low ปุ๊บแล้วเราก็เหยียบคลัตช์ใส่2ดันขึ้นไป ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น2 low นะครับผมพอเราได้รอบเหมือนเดิมเราก็นี้ยกคลัตช์ไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าดีดตอนเราเหยียบคลัตช์นะครับผม ยกคลัตช์ปุ๊บพอได้รอบที่เราจะเปลี่ยนเป็น2 high แล้วก็ดีด เป็น high ปุ๊บแล้วเราก็เหยียบคลัตช์ ปุ๊บแล้วเราก็ยกคลัตช์อันนี้จะเป็น2 high เรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งได้รอบอีกแล้วเราดีดลงมา low ก่อนนะครับผมปุ๊บ เราก็เหยียบคลัตช์ ดึงลงมาเป็นเกียร์3นี่อันนี้คือ3 low แล้วเราก็ขับไปปกติพอได้รอบอีกเราก็ดีดรอเลยดีดเกียร์ high รอเลยเราก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ยกคลัตช์3 high เรียบร้อยแล้วตอนนี้พอได้รอบอีกเราดีดรอเหมือนกันดีดมา low รอเหมือนกันเราก็เหยียบคลัตช์ปุ๊บแล้วก็ใส่ตบมาทางขวาสุด เป็นเกียร์4อันนี้จะเป็น4 low นะครับผมเราก็ยกคลัตช์เหยียบต่อไปเลยตามรอบที่เราขับเนาะแล้วก็ดีดรอเหมือนเดิมปุ๊บเป็นเกียร์ high เนาะดีดรอแล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เสร็จเราก็ยกคลัตช์อันนี้ก็จะอยู่ที่4 high เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ดีดรอเหมือนเดิม มาเป็น low เนาะเราก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงมาขวาสุดปุ๊บอันนี้ก็จะเป็น5 low อันนี้5 low นะครับผมสุดท้ายแล้วเราก็ดีดรอเหมือนเดิมดีดรอ แล้วเราก็เหยียบคลัตช์แล้วเราก็ยกคลัตช์ เหมือนเราใส่เกียร์ปกติเลย อันนี้จะเป็น5 high เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เนาะ10 speed สำหรับเกียร์ฟูลเลอร์จะเข้าประมาณนี้นะครับผม ยิงก่อนแล้วก็เหยียบนะครับผมไม่งั้นจะทำให้ สมรรถภาพการใช้งานเกียร์นี้พังไวนะครับผมหรือว่าเสื่อมไวนั่นเองเนาะเพราะว่าลมมันจะย้อนมาที่หัวเกียร์นะครับผมทำให้พวกซีลวาล์วเกียร์อะไรเงี้ยมันรั่วนะครับผม ลมมันจะไปที่ ห้องเกียร์ไม่สมบูรณ์ไม่เต็มร้อยนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับเกียร์ฟูลเลอร์ส่วนเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังนี่คือเราจะแนะนำให้ใส่ไปที่ low นะครับผมใส่ไว้ที่ low ดีดลงมา low เนาะแล้วค่อย เหยียบคลัตช์ดันซ้ายสุดแล้วก็ดึงขึ้น อันนี้จะเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับผมประมาณนี้ให้อยู่ที่ low นะแล้วค่อยใส่เกียร์ถอยหลังเนาะ สำหรับการใช้งานเกียร์ฟูลเลอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผมยิงก่อนแล้วค่อยเหยียบอย่างที่ย้ำกันบ่อยๆยิงก่อนแล้วค่อยเหยียบ จะทำให้เกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ตลอดนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่สงสัยหรือว่าอยากให้ผมรีวิวเกียร์10ล้อคันไหนไม่ว่าจะเป็น ISUZU HINO Fuso ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็บอกเทคนิคการใช้งานให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับผมสำหรับเกียร์รถ10ล้อรถ6ล้อเนาะประมาณนี้เนาะสำหรับสาระวันนี้หวังว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อฝากติดตามด้วยผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ